ถ้าอยากได้พูดบัดนี้สิแบ่งพูดให้
น่ะตัวข่อยเด้
<laughs> กินนี่อัน แล้วเฮาปันนั่นเนาะเพิ่นอยากได้พูดเพิ่นว่ายังบ่ได้พูดกะ
ตัวเฮาเลยผู้ไปกรุงเทพเด้ข่อยก็ขายไปกรุงเทพเด้
เด้อ อันนั้นจังว่าบัด
เออ
บัดนี้กะสิแบ่งให้เนาะป้าตอนนั้นป้าบ่ได้แบ่งให้เพิ่นเพิ่นก็ได้ทวงป้าพี่น้องเอ้ยเนาะ
ที่กับใครบ่มีเลยมีแฮงแบกแล่นอะไรแบบนี้
<laughs> เอาเอาเดี๋ยวป้าตัวนี้ป้าสิแบ่งให้ตอนนั้นป้าก็ยังบอกอยู่เด้ว่าคนหลายเกินเนาะคนหลายกลัวกระสอบเข้าไว้ซั่นซะ มันก็บ่ได้แบ่งฮอดเพิ่น เพิ่นก็เลยทวงป้าพี่น้องเอ้ยอยากได้พูดบาทนี่
บ่ได้ทวงบ่ได้เว้าได้นะป้าเอ้ย บ่ได้เว้าได้นะ
<laughs> บ่ได้ บ่ได้ปากปานใดติ
คืออยู่กะ
อดเอาอดเอาเนาะอดใจรอ
มีแต่ป้าคิดแต่ว่าคิดเห็นสินะ
คิดเห็นอยู่ดอกบัดนี้ป้าจะคิดเห็นเป็นคนแรกเด้อบัดเนาะ เอ้ยกะมันบ่ทั่ว พี่น้องเอ้ยเนาะ เปิดคลิปออกมาเมื่อนี้ก็คือสิจำกันได้ดีพี่น้องเนาะ หวยทางนี้เนาะ มาทางนี้อีกแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ ถ้าสบายดีตอนแดงๆเด้อพี่น้องเด้อเนาะ ปูพี่น้องเอ้ย ปูแตงงอมลง คุ้นเคยคือเก่าคือเดิมพี่น้องเอ้ยเนาะบรรยากาศแรงๆกับถนนหนทางห้วยห้อง บอนนี่เนาะ มาทาง ฝั่งเถียงเฮาคือเก่าพี่น้องเอ้ย มาขนเข่าอีกแล้ว หลังจากที่เฮาเกี่ยวไป วานพี่น้องเนาะ ก็ยังทันขนเบิดพี่น้อง ก็คือตัวทางบ้านนั่น ก็เฮาปั่นแล้วเนาะปั่นเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะแต่มาทางพี่ก็ ยังพี่น้องเอ้ยยังบ่ทันแล้ว ยังบ่ทันแล้วอยู่พวกเนาะยังอยู่เถียงคือเก่า จักยามใดแหละพี่น้องเอ้ย ถ้า รถเพิ่นมาฮอดแหละ อ้าวมาแต่เหิงยังบ่ลงอยู่นี่ ป้าตะ
นักเกษตรออกแล้ว
หากระแส
สองสามชั่วโมงหนึงมา
อ่าป้าว่าสิแล้วได้ได้ ก็เห็นมาแต่เหิงว่ะ คิดว่าสิบ่มาแล้ว
ย่างไปสิชมผู้ทวีปมาเมื่อกี้กับลุง
เนาะ
ชมวิวอีก
ชมวิวอีก
เออ ใครแล้วระบบพานักต้นเข่ามา
วิวดีได้พี่น้องเอ้ยเนาะ
นำทาง
วิวดีบ่มื้อนี้
เลย
อากาศดีเนาะ
ชมวิวธรรมชาติ
จินจะจ้อยได้น่ะอยู่ห่มนี่ พอนั่งดินอยู่ได้นี่ฉันก็ค้นข่าวแล้วพอได้จังมานั่งอยู่นี่มันจังใครแน่
เพราะกงนี่ก็ปลูกไว้นอนโดยเฉพาะไอ้
นอนหนึ่งเลย
หนึ่ง
มันก็เข้าบรรยากาศแล้วแหละเนาะ โอ้ ยังคือว่าสิลงเนี่ยยังสิไปนอนบาทนี่ ยังนักไปอีก
เอาดิป้า
เอ้าให้ป้าบ่อน
ไปป้าแล้ว
พูดป้า
พูดเจ้าเนาะทำไม มัดเพื่อนนี่
<laughs> โอ้พี่น้องเอ้ยเคยละเขาก็ได้
ไปนั่งดินเนาะเจ้า เดี๋ยวสิลงไปฮุบไปดอก
มัดเบิดนี่ให้
เลย
ให้ป้าเช้าเมื่อย
หมดแล้วมาเอาใหม่
เงาแล้วว่าพี่
เบิดเดี๋ยวบอกจะเอาลงไปให้
ตัวนี้ได้ติ
เลยนี่
<laughs>
เจ้าตัวใหม่ตัวเก่าบอกได้แล้วนี่
โพดเลยแหละอันนี้เนาะ
เดี๋ยวจะไปฮุบให้ดอก
ทั้งมัดทั้งคนเรียกพร้อมกันเลย
อ่า
ทั้งมัดทั้งกลให้แล้วพร้อมกันเลยเฮ็ดได้เด้สบาย เอาเตรียมตัวลงก่อนสักคนก็ได้
มัด มัดเข่าเกี่ยวเป็นพรสบายอยู่ดอกคือสิบ่จมแล้วบัดนี้เนาะ
เออสำบายอยู่ ใครแน่
อือใครนี่
แต่ว่าตัวตัดตัดวันก่อนนั้นป้าเตอ จนยังให้มัดไปเนาะ
ห่วยเนาะมันก็
ให้มัดน้ำเพื่อนน่ะ
จะเริ่มก็สิบ่แล้วแล้วบัดนี้เนาะ
มัดน้ำบ้านค่ะป้าเป็นอื่นพี่น้องเอ้ย
เขาโก้กูว่า
มามัดตัวที่เป็นพ่อเฮาเกี่ยวนี่ใครแน่เนาะ
เจอตัวตัดได้ซะ
ไปให้ให้ใน
ให้ใน
ให้ในตัวนะ
เขาว่าว่าถ้าได้อันตัวเพชรนั่นตัดนั่นบ่เป็นแบบนี้เขาว่า
ตัว
บ่
เพชรนะ
เพชรตัวเพชรคือหยัง
เอาใบเพชรเด้ ใบของมันแบบคือผู้ตู้เอามาเหมือนนั่นเด้
อ๋อกา กาบ่
เออ
กาใบเพชรสิ
บ่บ่แม่นกาใบเพชร
ไงค่ะ
มันที่ว่ามันเป็นเพชรมันเขียวนะมันเป็นเพชร
อืม
เขาสิเจเขาสิจอดเพชรใส่เขียวอันนี้นะ
อืม
คือคือใบวงเดือนนี่แหละ
แม่นแม่นแม่นนั่นแหละ
ใบวงเดือนไว้ตัดไม้ตัดหยังมันแพง
ตอนนั้นก็คือว่าซื้อไม้แล้วเนาะใบเป็นตัดข้าวเจ้าก็ยังเป็นคือเก่า
เอาแล้วมันละราคานี่ต่างกันเนาะ
แสนหานี่นะ
เออตัวนั้นมันแพง
มันถูกเนาะก็ได้บ่นั่น
นี่ พ่อกับใครก็โตเก่าอยู่
แบบ ไปอยู่
ยังเลยยังอยู่เทียงคือเก่าเนาะจะว่าคนรักเอาไปจักเอาไปขึ้นไปเบิ่ง
ตัด
โอ้ย
กันเข่าโบแตก
หืม
บ่หลักดอก
ปะไว้แต่โดนเนาะเป็นเดือนนะไปจักอันนี้ได้ได้เนาะเดือน
เฮ้ยโหดเดือน
หืมมอดบ่แต่เฮิง
เอ็ด ตกลงหันเนาะจ้าทิ้งน้องเลย
หืมมันยังอะนะ
ลื่นหันพอด
ลมแต่ว่ามีลมอยู่ได้มันนี่พี่น้องเนาะก็ได้แดดปวดทางแม่น้องคอปเตอร์มัดเลยทางน่ะ
ไป
เบิ่งดูจ้าทิ้งน้องหอยนะ
<laughs> ก็ได้หิวไปช่างมาติ หิวมาตลอด
เอ๊ะเอ๊ะ what's up man
น้ำเด้น้ำให้กินได้ว่าเมื่อย
อันน้ามาให้กินบ่
what's up man
น้ำเด้
จ้าทิ้งน้องเฮ็ดอีกแล้ว
อืมพี่น้องเอ้ย
เนาะเว้าเล่าว่าซะ
เห็นเราเป็นที่แล้วก็บ่ได้
เราบ่ได้พูดน้ำหมู่ก็ให้หมู่ให้หยังกิน เราบ่ได้เว้าได้เราบ่ได้พูดก็เราบ่ได้อยากเว้าปานใดเด้
เออ
เออว่าบ่ได้ยัง
แล้วก็
เออเราสิมักเว้าปานใด
แม่นเราสิเป็นคนมักเว่าติ
หมู่บ่ให้เนาะเราก็อยู่ซื่อๆอยู่ก็บ่เว้า
ก็อยู่ซื่อๆ
ลาบ่ปากปานใดบ่
บ่ปาก
เออบ่ปากอะ
เราบ่เว้าอีกบ่
เดี๋ยวทาน พี่เนาะ ปั่นรอบนี้ก่อนจังแบ่งพูดเจ้าเด้อ สุดแล้วนี่มันบ่คู่กันได้หลายคนโพด
ตัวให้เขาเฮ็ดตัวให้เขาเฮ็ดอีกแล้วเจ้าบ่
ยาวไปเลยสิ
<laughs> มันหลายคนโพดกินนี่เนาะมันบ่คู่กัน
ตัวยาวไปเรื่อยๆเดี๋ยว
ยาวไปเลย
เดี๋ยวถ้ามาปั่นรอบนี้นี่เจ้าจังเอาบัตรนี่ เมื่อกี้นี่เพิ่นบ่ได้พูดพี่น้องเพิ่นบ่อยากมา
นี่กี่ตัวได้แล้วเห็น
โอ้ยเนาะเดี๋ยวจะแบ่งให้อยู่พี่น้องเลยเนาะท่านได้แบ่งเว่ากับมันมันหลายกว่าไอ้คนหลายกว่าเข่าได้มันอันอันนั้นเนาะครับตอนเขาปั่นเนาะ
ปั้นพูดแต่ป้ากัน
ทางมันมีหมากอย่างนี้เนาะ
ปั่นพูด <laughs> สิปั่นแต่พูดให้ป้า ป้าคนใดมากกับปั่นพูดให้ปั่นพูดให้ เคยละเพิ่นก็ได้
นี่ว่างมีเลย
มาไว้เคยละเจ้า
หน่อย
ปั่นพูดให้เลย
ให้หน่อยบ่ดิ
จักแล้วเพิ่นว่ามื้อไหนข่อยมาเพิ่นยังเอาให้อ้าวป้าเบิดนี่มาเอาใหม่เพิ่นว่า
บ่ได้ แผนกผู้ชายป้าลุงเพิ่นคอมเมนต์มาหลายเทื่อเลยเกรงใจเพิ่นแน่
แผนกมันยิงเบรกบ่
เนาะแบกแบกเขาก็แบกโอ้ยเนาะเพิ่นว่าบ้านนี่นี่กินแห้งผู้หญิงเพิ่นว่าเชื่อเขาไปเบิ่งโลดคอมเมนต์นะ
เอ อถูกไผว่าไปตามคอมเมนต์ดูลุง
เออ คอมเมนต์ป้าลุงเพิ่นน่ะเกรงใจเพิ่นนะเปล่าเห็นเพิ่นเห็นแต่ผู้หญิงเฮ็ด
เนาะ มีแต่ผู้หญิงมัดติ
เออสบายดีพี่น้องเอ้ย
เอาหางานเบาให้มันยิงก็
เลย
นี่มัดนี่สบายสุดเลยเด้นี่
บ่ได้เบาจังดิพี่น้องเอ้ยแม่งเชื่อผ่านมาหลายอย่างบ่ได้เบามีได้เบาเลย
งานเบรกให้ติ๊กได้จ้ะ
ไง
เออ เบิ่งแล้ว แม่นความเพิ่น
เลือกเลือกเอาบัดนี้เนาะไผสิแบกข่อยคือสิมัดคือเก่าแล้วข่อยเบิ่งทรงเพิ่นปันให้ข่อยได้นี่
ป้าเรามัดไว้ดิ ป้าเราสีมือได้
ข่อยยอมได้เรื่องแบกเนาะแบกขึ้นก็แบกขึ้นมาเทียงพู
ว้ายขึ้นมาได้สองขันได้บ่เจ้า
แม่นได้ย่านได้
อ่านบ่เอานั่นมาเนาะมากองไว้บอกไม่ขันดาวน่ะ
คันดาวหาบขึ้นบ่ได้
มาหยัง เอาศาสตร์แล้ว
โอ้ชาติ
เอาก็ขาดโบไว้นี่ขันดาวมาแก้กับมือโอ้ย
อืมยังยากกว่าฉันเนาะยังนานเนาะ
ค่อยเฮ็ดเองนะนะ
เออน่ะโอ้ยยากเลยเนาะนี่ยากกันเพิ่นเดียวเลยนี่ฮะเอานี่เนี่ยมันบ่ยากนี่
มันยากอะไรนะ
โอ้ยเนาะ
น่ะถุงมือกับมาข้างเดียว
หันแลพอดีเลยข้างหัวมันสิมัด
อ่ะ
สมมุติว่าอัน
แม่น
ไงกว่า
สมมุติว่าอันห้ามเข้าเนาะสองมือหยุมสิเจ็บมือพูดขนาดใส่ถุงมือยังปอก
แม่น หาหน้าพร้อม
เมื่อยเลย
ถลอกปอกเปิกไปแล้ว
พร้อมน้องเคยข่อยก่อนข่อยก็ได้ เอาไปไปใส่ไปลงมัดไปเพิ่นปัดพูดให้แล้วเนาะ
อืม ยังเนาะ อืม
ลงให้
ห่าง
มันยากยัง
นาพี่น้องเอ้ย
นั่นที่นี่ยากพี่น้อง
<laughs> มันสิยากหยังเนาะ ไปไปเตอละมัดสิแล้วล่ะพุ่น ลงให้นาพี่น้องเอ้ย
จะหน่อยจะลาบออกมา
จะลมเย็นแน่แท้เนาะเย็นจ้อยจังหน่อยจังอันมัดเข่าแล้วขนเข่าแล้วจังมาเช้าเมื่อยอยู่นี่มันจังเย็นเย็นนี่
เดียวจะเสานะอ๋อ เอากี่ว่า ทางยอดสีนั่น
หน้าไปบ่
ไปไปไปลงมัดเด้อไป
หน้าจันวัน
หัวดิ
ลงมาให้นะทำไงปู ให้เตอละมัดจนสีเดียวให้นึงเลย มาแดดบ่กินน้ำบ่ เถียงเด้อน้ำเด้อ เอาผมไม่มัดให้นี่แล้วเคย เดี๋ยวตั้งกล้องไว้ก่อนทำไงเนาะ อ่าแดดช้ำเพียงเอ้ยเนาะตั้งกล้องไว้ก็ได้ อ๋อ โดยสบายดีเด้อพี่น้องเด้อเนาะ ทำนะก็ยังแดดอยู่พี่น้องเอ้ยพวก มัดก่อน มัดทั้ง ลุงใหญ่กับบ่าวลาวกับเอ่อ เคยละฮะเป็นคนคนๆ ไปแน่พี่น้องเนาะนี่คือ แห้งแน่ เด็ดเด็ดพี่น้องเลยเนาะไม่ทัน จบขาดเลย ตั้งกล้องกระเด็ดซ้ำน้องเลย ตั้งกล้องไว้เด็ดซ้ำเนาะ เอากล้องไปตั้งผมก่อนเฮ้ยมันเด็ด มันมาทางพี่ก่อนพี่น้องเลย อ้าแดดขนาดน้องเอ้ยผู้ หญ้าน้ำไผ่หน้ากันหลายหลาย นี่คือเขาบ้านเออเนาะ หน้าบ้านตัวนี้
เม็ดไปช่าง
โอ้เด็ดเด็ดเลย น้องเอ้ยเนาะ หลังจากที่วันก่อนเฮามัด อ่ารถคน มามื้อนี้ แบกเอาคือเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะ ยังบ่มีทางรถออกมาพี่อยู่พี่น้องเอ้ยเนาะก็แบกเอา แบบนี้พี่น้องเอ้ย แบกคือเก่าแต่ก่อนเฮาพุ่นเนาะ เดี๋ยวต่อคลิปให้พี่น้องเบิ่งอีกเด้อเนาะตั้งกล้องไว้แดดซะพี่น้องเอ้ย มันแดด ตัดภาพมานี่มัดเรียบร้อยพี่น้องเลยเนาะ ยังแต่คนบาทนี่ แบกแบกถ้าอยากได้พูดบาทนี่สิแบ่งพูดให้
น่ะตัวข่อยเลย
<laughs> กินนี่อัน แล้วเฮาปันนั่นเนาะเพิ่นอยากได้พูดเพิ่นว่ายังบ่ได้พูดกะ
ตัวเฮาเลยผู้ไปกรุงเทพ
สบายดีเด้
เด้อ
เด้ข่อยก็ขายไปกรุงเทพเด้
อันนั้นจังว่าบัด
พูดไปดิ
เออ
บัดนี้กะสิแบ่งให้เนาะป้าตอนนั้นป้าบ่ได้แบ่งให้เพิ่นเพิ่นก็เลยทวงป้าพี่น้องเอ้ยเนาะ
จริงๆก็ใครพอมีเหือมีเฮียงแบกแล่นอะไรแบบนี้
<laughs> เอาเอาเดี๋ยวป้าตัวนี้ป้าสิแบ่งให้ตอนนั้นป้าก็ยังบอกอยู่เด้ว่าคนหลายเกินเนาะคนหลายกลัวกระสอบเข้าไว้ซั่นซะ มันก็บ่ได้แบ่งฮอดเพิ่น เพิ่นก็เลยทวงป้าพี่น้องเอ้ยอยากได้พูดบาทนี่
บ่ได้ทวงบ่ได้เว้าได้นะป้าเอ้ย อืมบ่ได้เว้าได้นะ
<laughs> บ่ได้ บ่ได้ปากปานใดติ
อยู่อยู่กะ
อดเอาอดเอาเนาะอดใจรอ
มีแต่ป้าคิดจะว่าคิดเห็นสินะ
คิดเห็นอยู่ดอกบัดนี้ป้าจะคิดเห็นเป็นคนแรกเด้อบัดเนาะ เอ้ยกะมันบ่ทั่วบ่ท่วงบ่ทันกันว่านั่นกะมันหลายคนก็ยังบอกอยู่เด้เนาะตอนนี้สิเอาให้
เอาเอา
อ่าอย่างให้ได้เอาหลายแท้นี่เนาะ
เอามีเหือดแห้งแล้วมาแบ่งให้เนาะ
เพิ่น เพิ่นสิ <laughs> เอาเอาแบ่งให้อยู่ดอกบาทนี่
ตัวที่ไปที่
<laughs>
ถิ่มตุ้ยเลย
เออเนาะเอาหลายแท้นี่คือกันกับคนเลยเบ่งดึงไปเลย บ่ตัวดอกไปไป
งัวก็ผูกให้กินหญ้าก็ยังไม่กิน
เบิดบ่
หญ้าดกช้ำเนาะ
หญ้าจะวันหญ้าได้มั้ง
หญ้าดกดก
มันเล่มมันเล่มหญ้าเขาลูกเกินฮะ
เบิดก็ให้เบิดแล้วบ่ทั้งสองคนบ่
มันเบิดเบิดแล้วเดี๋ยวจะหิวตามรังคันยังบ่เบิดเนาะ หิวเอาน้ำรัง อ๋อชมว่า ชมว่าเคยหล่าว่าว่าให้แล้วพร้อมกันกับมัดอะไรเนาะมัดแล้วก็พอดีคนแล้วเลยเอาไป
แรงหลายครับนะ
แล้วพร้อมกันเลย
มันบุกินได้ลุมไง
มันเบือนหญ้าได้มันเห็นหญ้าก็บอกกินแล้วงัวแฮคอปเตอร์เพนเอามา
หาเฮ็ดเด้มข่าวลูกเกิดน้อยเดียวนะมึงเนี่ยหยาลายลายพอไปกิน
มันอันนั้นมันเบือนมันเห็นหญ้าลูกเนาะหญ้าลาย
เมื่อแต่บ่หาอยากมุ่งเดี๋ยวขึ้นลาย
มาเดียวเบิ่งก็คักแน่เนาะ
กระโดดให้
ยันว่า
เอามา
โบนั่นเอ้ย เอาไม่ได้บาท
หาเลี่ยมที่เด้อ
หาเดียม <laughs> ซอยบ่ติ ซอยเป็นกำลังใจกับพ่อแล้วอ้าวสองเทื่อแล้วยังไม่ได้เดียมอยู่
เรื่องเรื่อง
เนาะ อ่ะไปไปสับน้องเลย
เบียร์ด้วย
เก็บเข่าฮะ อ่ะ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 แน่นที่แล้วไปเดี๋ยวจะเอาหลังเนาะ ไปเก็บเบางน้ำหลัง ไปนะถือสิถือน้ำหลังไปถือยางน้ำหลัง ไปบ่ น้องเอ้ยไปเบิ่ง เถียงเฮาพุ่นเนาะเอาไว้เถียงพุ่นพี่น้องเอ้ย แบกไปคือเก้าพี่น้องเอ้ยพุ่น จากวันก่อนนั้นเอารถขนอยู่เนาะ มาเมื่อนี้เพิ่นว่า แบกคือเก่า พังนี่มันแล้วแล้วพี่น้องเนาะ เบิดแล้วพี่น้องเอ้ยแล้วแล้วพังนี่เนาะแต่ว่ายังบ่ทันได้ปั้นพี่น้องเอ้ยเนาะ ถ้ายามเพิ่นรถเพิ่นลงมาฮอดพุ่นแหละ ตอนนี้ก็ยัง อยู่ในเถียงให้เถียงหน้าคือเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะ เดี๋ยวถ้าอันรถปั่นเพิ่นมาฮอดก่อนเนาะเราจะได้ปั่น ตอนนี้ก็ยังคาหน้าเพิ่นอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะหน้าของเพิ่น เดี๋ยวเมื่อเบิ่งเขาเฮาอยู่เถียงพี่น้องเอ้ย เนาะ ผักกระแยงกะหลายหลายพี่น้องเอ้ยหญ้ากระดกดกเนาะเสียที่แต่ เอ่อบ่มีงัวกินพี่น้องเอ้ยเนาะงัวเฮาก็บ่มีมีแต่งัวแม่ไอ้คอปเตอร์ ตัวเดียวงัวแม่ลูกอ่อนตัวเดียวซ้ำผักกระแยงก็งามงามพี่น้องเอ้ย เจ๋งหน่อไม้เด้เนาะ พี่น้องเอ้ยเนาะเมื่อเบิ่งตั้งเตียงเฮาพี่น้องเอ้ย ฮอดเลยบ่มึงไง ไปเมื่อเบิ่งอยู่เตียงพี่น้องเอ้ยเบิ่งเขาเฮาเนาะว่าหน้าทงนี้ หน่อยคือลายพี่น้องเอ้ยไปเบิ่งไปพี่น้องเอ้ยขึ้นมาเทิงเตียง เต็มเทิงเตียงนึงอันนี้ ก็ยัง บ่ได้ปั่นอยู่เนาะ ใช่อันนี้
ทำง่ายแหละ
เอามัน
มือแล้ว
ทางนั้นบ่ได้เต็มนะว่า
อ๋อ
เต็มแต่หนาซื่อ โอ้เฮ็ดเต็มหนาซื่อนี่เนาะ
เอาหน้ามันนี่แหละ
มีบ่มีอันนั้นไว้อันปกไว้ซ้ำพี่น้องเอ้ยจักว่าคนมาเอาไปนำกับบ่จักบ่จักเอามีแต่สาดเท่านี้แหละเอาปกไว้
กลัวมึงอีก
เอาดึงอันนี้ขึ้นน้ำไปยังไงสาดอันนี้
นี่นี่ได้
เทอันนี้นะ อันอันยังแย่งอยู่นะต้มขึ้นเทิง
ร้อน นี่มันไปหอดเทิงหอดแต่นี่
เพราะว่า
มันจะปกเทิง
ให้คนย่านบ่ สิปิด ไว้หน่อยหนึ่ง แท้กับผ่าตังกัวเนาะมาปลุกไว้จากยามใดพี่น้องเอ้ยสิได้ปัน อีกโดนพอแล้วเพื่อรถเพิ่นสิลงมาฮอดเนาะ
อย่าแล้วเมื่อไหร่ทุกบ้านทุกเมื่อ
เหิงเติบอยู่ ปะไว้สั่นแหละเอาเอาเบิ่งเด้อเมินเข่าตกลงหันซะ
ไปเทพบนไทย
เรียกว่าใช่เลย
จะคือบ่เอาไปทั้งพื้นเด้ทางดัง
นี่เสียงสวรรค์
แต่นั่นคือว่าโอ้ยมีอยู่ไหมฮะ
บ่มีเสียงสวรรค์
เอาอาจารย์หน้าที่อยู่
อันนั้นแหละเสียงสวรรค์แหละเทพบนไทยบ่มี ถ้ามีเสียงสวรรค์ครับ
เอา
ถ้ามีวงนึง
เออมันเต็งไว้บ่เต็งไว้อยู่อยู่บ่
อาจารย์นวันนี้คือคนไทยไม่ใช่
เอาป้อนเข้าได้ติ
มันต้องนั่นคนนี้
ยันว่า
มันโปรโมท
คนมา
มันหลัง
เอาได้อเนาะบ่ให้ก็บ่ได้มาเผาพี่น้องเอ้ยบ่มีผู้มาเผา
เนาะเป็นวัยรุ่นเลยเขา
เป็นแบบวัยรุ่น
ปะไว้นี่เลย
โปรโมทได้เขามันโปรโมท
มีแต่ว่าผากอันคนใกล้หน้าเฮานี่เบิ่งให้
ที่ใช้ตื้ออยู่นะเป็นดีเจเลย
เพื่อฮอดเท่าพุ่นแหละพี่น้องเอ้ยปั่นเข้าอันโดเข้ากลางแล้วพุ่นแหละเนาะ
พยายาม
ตอนนี้เข้ากลางก็ยังกำลังเขียวอยู่พี่น้องเอ้ยยังบ่ได้
บ่มื้อนั้น
โปรไฟล์ตัวเองขึ้นจอละสองแสน
ง่ายดอก
แม่มื้อนั้นน่ะมีเลย มือเข้าไปมีเลย
ทางลุมเฮาก็
ไปไปเข้าห้องน้ำกับบุกเตอร์ยังว่าประเทศคนไทยบ่เขา
เฮาเมื่อยพี่น้องเอ้ยไปแซวอยู่ลุมพุ
ไหน
จักแล้วแต่ว่าผู้คนดูไหนแต่บางก็ไปห้องน้ำนะพวกที่
พอดีแล้วไปเทียม
สาวในห้องน้ำนะเขา
แย่งเขาก็หมายถึงอันนี้
เต็งคักในเด้อเนาะยันว่าลมพัดตกนะ
เอาไปกับเทนที่แล้วป้า
เทพคนไทยเทพคนไทย
ลงไปเด้อ
อาสาดตั้งเทิงตัวนั้นได้สะ
ถ้ามีมันต้องดีออกได้เทพใจมันโปรโมทได้โปรโมท
จะผู้ได้บังหรือเปล่า
บางอันยันว่าฝนพัดติ
แล้วแต่บางเขาบอกกันในห้องน้ำ
เห็นว่ายูเซฟปูนะครับโปรโมทเป็นอาทิตย์ปูเพื่อจะได้กันเพื่อจะฮอด
น้องเหาะ
เฮ้ยแย่แล้วบ่
ขายอยู่
มาข้างนี้ข้างนี้แล้วเพราะว่ามันอันนี้เนาะยันว่า ถ้าอันฝนมันทางนี้เปียกเลยนี่
ที่ต่างบาท
มันสิมาทางนี้แล้วนี่ฝน
บ่พระบ่ถึงหรอก
ฮะยันว่าเนาะเพราะว่ามันเป็นได้นี่
ปีนึง
เดี๋ยวเฮากายเมื่อทางนั้นจึงเมื่อบอกเพิ่นเนาะฝากเพิ่นนํ
ได้
เพราะว่าเพื่อเฮาสิได้ปั่นเหิงเติบเราต้อง ฝากคนใกล้เนาะ ฝากคนใกล้นํ ให้เพิ่นเบิ่งท่านะเว้ย ให้เพิ่นฟังกลางค่ำกลางคืนเนาะฟังบายันขโมยขโจรมาเบิ่ง
ที่บ้านเนี่ยมัน
มาลักนี่ป้าเต้าแห้งแหละ
ดูว่าภายในครึ่ง
โอ้ยก็ว่าเกินไป
ปี
ภายในปีหนึ่งที่เดือนที่สองเดือนหนึ่งครับ
ปิดถะเด้อหันมาเบิ่งทางที่ก่อน เฮ้ยทางนี้พี่น้องเอ้ยทางทงไห้ทงหน้าทางนี้แล้วแล้วพี่น้องฟังเสียงเขาเนาะ มีแต่ ขางัวตัวนั้นพี่น้องเอ้ยขาขาวเขียวนั่นบ่แม่นพี่น้องเนาะขาวเหลืองๆนั่นก็เป็นข้าวของเพิ่นเนาะแต่ว่าอันที่เกี่ยวแล้วนี่เป็นหน้าของเฮาเองพี่น้องเนาะก็บ่กว้างปานใดฝากนี่พี่น้องเอ้ย ก็บ่ได้กว้างปานใดเนาะแต่ว่าเป็นหน้าว่านพี่น้องเอ้ยก็เฮาก็เกี่ยวแล้วแล้วทงนี้เนาะ บรรยากาศยามแรงๆเด้อพี่น้องเอ้ย
สิบล้านแต่ว่าตามจริงเนี่ยมันหัว
เทียงก็สูงสูงเนาะ อาที่เขาอัน เรืองๆนั่นก็เป็นของเพิ่นเนาะ ฝั่งทางนั้นเป็นโคกประวายพี่น้องเลยเนาะติด กับบ้านเฮาเองเนาะ อ่าฝั่งทางนี่เป็นทางบ้านเฮาแต่ทางหน้านั่นเป็นโคกประวายหรือว่าโคกน้อยพี่น้องเนาะแต่ทางเฮาเป็นโคกใหญ่พี่น้องเลยเนาะ พี่น้องบรรยากาศยามแรงๆตามทุ่งไร่ทุ่งนาพี่น้องเอ้ยเนาะ
นี่มันนี่เพราะมันเป็นว่างมันแต่ก่อนเด้
น้องเอ้ยอ่าที่ นาเฮาเกี่ยวไปแล้วแล้ว น้องเอ้ยเนาะ อ่ะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ได้อพี่น้องเด้อก็มาขนเข่าคือเก้าพี่น้องเอ้ยเนาะ มาเมียนเข่าทางฝั่งนี้แต่ว่ามันนี่ก็แล้วแล้วพี่น้องเนาะคือสี บ่ได้เกี่ยวโดนเติบอยู่ดอกพี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่าข้าวเฮาก็ยังบ่ทันสุกเนาะ
เงินเด้อลุงกา
ยัง หลายเติบอยู่อีกหลายมื้ออยู่
นี่หม่วงหยังเนาะ
ก็ยังเข้ากลางพี่น้องเอ้ยเนาะ ยังอีกหลายมื้อหลายวันอยู่ดอก อ่าเป็นมื้ออื่นนี่คือสิพักผ่อนพี่น้องเอ้ยยังบ่ได้เกี่ยวเนาะ
เช็ด
เสร็จเรียบร้อยบ่ อ่าเรียบร้อยแล้วก็ไปซะเมื่อ
พักผ่อนนะ
มาพักผ่อนได้ เอาจ้ะพี่น้องเอ้ยเนาะสำหรับคลิปนี้นะพี่น้องเนาะ ก็สิได้กลับบ้านกลับส่งแล้วคำเลยพี่น้องเอ้ย
ลงนะ
ไว้พบกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วสบายดีเด้อพี่น้องเด้อ ไปแล้ว